หลังจากหิมะลดเราก็จะได้เห็นรากไม้ของเจ้าต้นสนที่เรียงรายแบบนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือเจ้านี่ค่ะนี่ค่ะที่ถ่ายทิ้งเอาไว้นะคะ ก็คือเจ้า นี่ค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพี่น้อง เขาจะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะรากไม้นะคะที่จะขึ้นบานไปทั่วหลังจากหิมะ ลดแล้วก็เกิด ที่จะเป็นแบบนี้นะคะอย่างเช่นว่า เปลือกเขานี่หนามากนะคะพี่น้อง เปลือกของต้นสนนี่เขาจะหนามากเขาจะห่อหุ้มหลายชั้นมากนะคะ แล้วก็รากของเขานี่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะไปหมดนะคะนี่ค่ะ เต็มพื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าต้นนี้ก็ได้อำลาไปแล้วนะคะเจ้าต้นนี้เขาก็ได้ตายจากเราไปแล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ได้ตายจากเราไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องนี่ค่ะ ตายไปแล้ว นี่ก็เจ้าต้นหมีค่ะต้นหมีหลังจากที่หิมะละลายก็จะมีการเชื้อราแบบนี้นะคะ เชื้อราเยอะมากพี่น้องนี่ค่ะ แปลกที่ว่าเชื้อราเขาขึ้นได้สูงมากนะคะขึ้นแล้วก็เปลือกจะแตกแต่ต้นนี้รู้สึกว่าจะตายนะคะพี่น้องต้นนี้ ตายค่ะ นี่นะคะ อันนี้ต้นสนค่ะก็จะเป็น เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกอะไรเนาะที่เป็นเขียวๆแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะหลังจากที่ หิมะ ละลายก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะมีต้นสนเยอะแยะมากมายนะคะนี่ค่ะ ก็หลังจากที่หิมะละลายเขาก็มีความชื้นแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะมีความชื้นเขาทนทานมากค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเขาจะเป็นเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เขียวๆนี่ก็จะเรียกอะไรนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก ต้นนี้ก็ยังไม่แปลกมากนะคะต้นนี้ยังเด็กอยู่นะคะ ต้นนี้ยังเด็กอยู่เพราะว่าดูจากเปลือกเขายังไม่มีหลายชั้นนะคะเขามีประมาณเต็มที่ก็สองชั้นนะคะ ซึ่งต่างจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เริ่มมีหลายชั้นแล้วนะคะนี่ค่ะ เขาเริ่มมีหลายชั้นแล้วนะคะนี่ค่ะ ดูจากรอยแยกนะคะเขาก็จะเริ่มเป็นชั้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 นแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ พอหิมะละลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างเช่นนี่ จะเป็นเขียวๆนี้เราก็ไม่ทราบว่าจะเรียกว่ายังไงดีนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเริ่มแบ่งชั้นขึ้นมาแล้วนะคะ พี่น้องเห็นไหมนี่ เขาจะเริ่มเป็นชั้นๆห่อหุ้ม เนื้อในนะคะ ก็เป็นธรรมชาติสร้างค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้หนามากนะคะ แตกออกมาเป็นหลายชั้นมาก ก็เปรียบเทียบต้นนี้เหมือนกันนะคะกำลังแตกนะคะกำลังแตกเป็นชั้นๆห่อหุ้มนะคะ กำลังแตกเป็นชั้นๆห่อหุ้มที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราก็ได้กลิ่น กลิ่นของการที่เขาได้ โดนน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีออกกลิ่นมานะคะ จะว่าหอมก็ใช่จะว่า อับก็ใช่นะคะ นี่ค่ะก็จะมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็ มีมากมาย หลายแบบให้ชมนะคะ แถวนี้นะคะ นี่ค่ะ เขากำลังจะตีเกล็ดออกมาค่ะ เกล็ดซึ่งเกล็ดตัวนี้มันก็เป็น เกล็ดที่แปลกเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เกล็ดเขาก็เริ่มหนาแล้วนะคะ เขาเริ่มตีเกล็ดหนาได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พออายุของเขาคงจะนานเนาะ พอเรามายี่สิบกว่าปีเขาก็มีอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดนะคะ ไอตัวเขียวๆนี้เราก็ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไรเนาะ ก็ ภาพโดยรวมหลังจากหิมะ หยุดตกค่ะ ต้นนี้ก็ยังไม่ตายนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ตายนะคะ ยังมีชีวิตค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ Thank you for watching my channel นะคะ ขอบคุณค่ะ Subscribe. Thank you. ขอบคุณนะคะ ผู้คนก็ได้เดินออกมาเที่ยวมาชมข้างนอกค่ะ หลังจากหิมะหยุดตกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นเปลือกหนาแล้วนะคะ เห็นไหม ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ